Hi Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูอิมนะคะ วันนี้ก็อัดคลิปตอนเช้านะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะคะครูอิมก็จะมาสอนคลิปเกี่ยวกับสระนะคะ ซึ่งสระที่คุณครูอิมได้สอนไปแล้วนะคะ สระในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือตัวแรกก็คือตัว A นะคะ ตัว A ก็เป็นสระแอนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็จะสอนในส่วนของตัวอะไรคะตัว E นะคะ สระตัว E ก็จะออกเสียงเป็น A นะคะ E A E A นะคะ ก็เป็นสระ A ในภาษาไทยของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะวันนี้พร้อมหรือยังเรามาเริ่มกันเลยนะคะการผสมสระตัว E นะคะ ตัวแรกนะคะ R R R แล้วก็ E E A D D R E D เป็นตัวอะไรคะ เป็น R เป็นรอเรือ E A D D นะคะรอ A ดอ red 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 ก็คือสีแดงนั่นเองเนาะ สีแดงนั่นเองนะคะอ่ะตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไป B B B E พูดตามคุณครูนะคะ เรียนฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกฝนไปกับคุณครูเนาะ E A D D B E D นะคะ B E D <laughs> bed B B E A D D bed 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 ก็คืออะไรคะ bed คือเตียงนอนนั่นเองเนาะอ่ะตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไป N N E T N เป็นตัวอะไรคะ N N เป็นตัวนอหนู E A T T N A T N A T net net คืออะไรคะ net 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 ก็คือตาข่ายเนาะ ตาข่ายนั่นเองนะคะตัวต่อไปนะคะ P P E T T เหมือนกันนะคะ <coughs> P P E A T T P A T P A T pet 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 คืออะไรคะ pet คือสัตว์เลี้ยง โอเคนะคะ สัตว์เลี้ยงเนาะต่อไป W E T W เป็นตัวอะไรคะ วอแหวน E A T T W A T wet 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 เป็น wet แปลว่าเปียกนะคะ เปียก โอเค ตัวต่อไป ตัวนะ J J J E T อ๋อ มีแต่ T เลย J E T J J E A T T jet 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 คืออะไรคะ jet คืออะไร jet ก็คือเครื่องบินไอพ่นนั่นเองนะคะต่อไป S S S ยิ้มเนาะ S S E T S A T S A T set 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 คืออะไรคะ set ก็คือการตั้งค่าหรือการ ตั้งเวลาเนาะตั้งเวลานะคะต่อไป T E N อ๋ออันนี้ง่ายนะคะ T T E A N N T A N T A N ten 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 ก็คือ10นั่นเองเนาะ one two three four เราคงพูดได้เนาะเราคงได้นะคะต่อไป P ตัวเดิมนะคะ E N people เป็นตัวลาย E A N P A N P A N pen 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 ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันเป็น powerpoint นะคะที่เอามาแล้วเวลาเราเอามาอยู่ในโทรศัพท์เราเซฟเข้าโทรศัพท์แล้วมันก็อาจจะ หล่นมันจะตกลงมานะคะ <laughs> ตัวหนังสือนะคะโอเคตัวต่อไปนะคะ H H E N ตัว H เป็นตัวอะไรคะ อ๋อ sorry นะคะเป็นฮอนกฮูกนะคะเดี๋ยวครูแก้ไขให้นะคะ E N hen hen ก็คือแม่ไก่นะคะ hen ก็คือแม่ไก่นั่นเองเนาะตัวต่อไปนะคะ L L <laughs> E G L E G L <laughs> E L ก็คือลอลิงใช่ไหมคะ L E A G leg ลอ A ก็ leg leg ก็คือขาเนาะขานะคะขานั่นเองนะคะต่อไป P E G people E A G P เป็นพอพาน E สระ A G กอไก่นะคะ peg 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 แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหมุดนะคะ โอเค แปลว่าหมุดเนาะอ่ะ ต่อไปนะคะ Y E อ่ะเรียนคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ <laughs> อันนี้พอรู้แล้วเนาะ S S นะคะ Y Y E A S S S นะคะ ก็ย่อ A S yes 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 นะคะ yes ก็คือใช่นะคะตัวต่อไปนะคะอ้าวหมดแล้วนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อยากให้เด็กๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีเนาะ ให้เราได้ฝึกนะคะ ถ้าเราฝึกไปเยอะๆ เราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะติดตามนะคะ แล้วก็ฝึกฝนไปนะคะ วันนี้ก็คงตัว e นะคะ e สระ a นะคะ วันนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย <laughs>